เอาแพนด้า
อ่ะมานั่งด้วยกันมาผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายค่ะ
มานั่ง
มานี่นั่งนี่ก่อน
มานั่งก่อน
อ่ะ
มันล็อกครับ
มานี่มาชื่ออะไร ชื่ออะไร
ตัวเล็ก
ชื่ออะไรครับ
ดีจังเลย
มานี่มา
นั่งลงตุ๊กตาแล้วนี่
อ่ะทีเจไปนั่งกับหลวง
มานี่มาตรงนี้มานั่งตรงนี้
นั่ง
โอ้เสื้อนี่คือของแบรนด์เพจเลยเหรอมานี่มา มาฮะลง
ไม่เอา
ฮัสกี้เฮาอยู่บางแสนไงดังๆอ่ะ
ทำไม
เด็กรักแหละ
หาผม
เขาจะน้องไม่น่าทำ
ครับก่อนครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับก่อนครับน้ำเหรอ
ครับ ชื่ออะไร
ครับด้วยเซต้า
เราเป็นมิตรกันไม่ได้เหรอ
เอาอะไรเอาอะไรบอกก่อนเอาอะไรน้ำเหรอ
เอานี่เอา
จะกินน้ำจะกินน้ำ
เอาได้
แป๊บนึงนั่งก่อนนั่งก่อน น้ำของอากง
น้ำหนักเท่าไหร่กันเนี่ย
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
70 กว่าค่ะ
แต่ว่ายังเบากว่าเราอยู่นะ เบากว่าเราอยู่
พี่100 กว่าพี่98แล้ว น้องเท่าไหร่น้องเท่าไหร่
น้องไม่กัดแน่นะ
ไม่กัดค่ะ
เชื่อเลยหมาเนี่ยยิ่งตัวใหญ่ยิ่งใจดียกเว้น อะไรนะรอตไวเลอร์อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่ง
บอกว่ามือหายเมื่อไหร่ก็รู้
อุ้ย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  น้องหิวน้
น้องต้องกินน้ำเย็นพี่เปิดแอร์ไหม
ำเขาไม่มีเพื่อนเหรอครับเขาอยู่คนเดียว
นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย
โอ้ยน้องตัวนั้นน่ะ
เรียบร้อย
มานั่งตักได้ไหมตัวนั้นน่ะหรือว่าจะแง้มอย่างเดียวเลย
แต่จะแง้ม
เพราะว่าอันนี้เขาอารมณ์เครียดง่ายนะ ของแม่ท่านไพวันอ่ะจะแง้มแม่
ตัวนี้เขาไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
แล้วเหมือนอารมณ์
เปา
เปาเปา
เปา เปา เปา
เปาแม่มีขนมนะเปา
เปา
ตัวนั้นก็ชื่ออะไรนะ
เลโอค่ะ
เลโออ่ะ
จะตั้งเลโอก็เสีย
เรื่องมากหน้าตาเลโอ
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักมาก
นั่ง
เดี๋ยวพี่ก่อน
ไม่ต้องน้องเออโค้ชพี่นั่นเอง
คอย
พี่หลบให้เดี๋ยวพี่หลบให้
จูงไปไหนจะจูงไปไหนเดี๋ยวหลุดมือ
ไม่ต้องรีบเลยสบายสบายทั้งจริงๆสองเจ้าเนี่ยตุ๊กตาคือยมอะไรนะ
ค่ะ
นี่คืออะไรฮะอ๋อต้องรอต้องรอ
มองกล้องมองกล้องครับ
ชาตรี
เปา
หมาหรือตุ๊กตาเนี่ย
มากับตุ๊กตา
วันนี้ร้านเปิดนะคะ แต่ว่าไม่มีพี่เปาเปาอยู่นะ วันนี้พี่เปาเปามาที่วัดสร้อยทองนะคะ
ทำอะไรฮะชาตรีสีชน
ขับแท็กซี่
ขับรถแท็กซี่เหรอ ตอนนี้ขับไหม เดี๋ยวอายุเท่าไหร่
เป้าเป้า
69
ถ้าแต่ก่อนขับแท็กซี่ทำอะไรฮะ
นะฮะขายอาหารตามสั่ง
เปาเปาร้อน
ตามสั่งพ่ออยู่งานด้านบริการ
ไม่ไหวบอกไหวนะเปา
เลยยี่ห้อเขาออกไลน์ จ้าจะโทรให้ตา เดี๋ยวเราไปเลยนะ
ว่าเด็กยังหนี
เด็กยังหนี
หนีตั้งแต่วันเมื่อเช้าเนี่ยแต่มาอุ้มไม่เป็นไรเลย
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องเซต้าค่ะ
ฮะ
เซต้า
เซต้าวันนี้ลูกมา
แปลว่าอะไรต้องมีอะไรหรอ เป็นสามเจ้าแล้วกันเนี่ย อันนี้เด็กๆนั่งได้เลย
ส่วนใหญ่จะนอนมากกว่า
นอนทับเลยนะนอนทับ ถ้าน้องจุยดูอยู่นะเพราะว่าเขาติดตามของน้าอยู่น้องจุยคือพยาบาล อันนี้คือน้องของน้องเบลใช่ไหม ครับตัวเลย อยาก น้องเบลแล้วนะ แล้ววันดูนี่ของน้องเบล
เดี๋ยวไป
หัวใจเข้าไปแล้วนะน้องเบล
กินข้าวกี่จาน
เอางั้นคุณโยมแก้ว
รอแป๊บนึง
มอพี่เชียร์ต้องแทน มีมาสี่อย่างนี้นะ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะเอามาเนี่ย เก็บพลาสติกออกอันนี้ของเราเองหรือว่าเราซื้อมา ซื้อมาไม่ต้องพกอะไรมาอันนี้เดี๋ยวพอจบ ประมาณ1 2 3 4 5อันนี้ไม่เก็บไว้เลยนะน้องตั้งไม่น่าจะกินได้นะลูก เป็นของน้องหมา วิ่งเอาไปบ้านในกระสอบมาก็มี จงรัก และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์